สวัสดีครับพี่น้องป้องปายเบิดสุกูสุคน บ่ว่าจะเป็นพี่น้องทางประเทศเพื่อนบ้านสปป.ลาว ประเทศกัมพูชา และพี่น้องทุกภูมิภาค นะครับที่ให้เกียรติติดตามและรับชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกะโป๋ Channel นะครับ มื้อนี้ที่พาพี่น้องมา เบิง ว่านมหามงคล เป็นว่านมหาเสน่ห์หนึ่งในเก้า นะครับคือว่านไก่ฟ้าพญาลอเด้อพี่น้องนี่ นะครับ กะโป๋ Channel นำมาปลูก ขอเพิ่นมาพี่น้อง นะครับ ว่านไก่ฟ้าพญาลอนี่จัดว่าเป็น สุดยอดแห่ง ว่านมหาเสน่ห์หนึ่งในเก้า นะครับที่ นักสะสมว่านนี่ต่างกับต่างกับสรรหาต่างกับตามหา นะครับเพราะว่ามีถิ่นกำเนิดอยู่ อีสานเหนือ คืออีสานตอนบนพี่น้องแถว ภูลังกาแถว ติดสายโขง นะครับเป็น ว่านมงคลหายากนำ นะครับแล้วก็ปลูกยากนำด้วยพี่น้องนี่ ว่านไก่ฟ้าพญาลอนี่ จัดว่าเป็นไม้เถาพี่น้องเป็นไม้เถาขนาดเล็กนะครับมี ลักษณะสีของเถานี่เป็นแบบนี้ด้วยพี่น้อง ออกเขียว พอแก่มาแน่ที่ออกสี นี่ เขียวแล้วก็ มีแป้งขาวๆ แป้งนวลๆนี่จับตามเถา นะครับ ลักษณะใบ นะครับพี่น้องเป็น เป็นแบบนี้ เป็นรูปเป็นรูปหัวใจ อ่าค้นค้นใบของเราจะเป็นแบบนี้ นะครับปลายใบก็บ่แหลมพี่น้องปลายใบออกม้วนๆจังหน่อยเนี่ยออกเลี่ยงสลับเป็นขอด้วยพี่น้อง นี่ ว่านไก่ฟ้าพญาลอต้นนี้เพิ่งปลูกได้ ปลูกได้สองปีพี่น้อง ปลูกปีที่แล้วแล้วก็มาปีนี้ครบรอบปี ได้ซ้ำนี่แหละพี่น้อง ก่อใหญ่เติบ ว่าท่านได้ออกดอกให้เห็น นะครับเราขยายพันธุ์โดยการใช้เมล็ด นะครับได้นำฝักของเรามาปลูก เมล็ดเดี๋ยวก็ได้ฝักแก่ของเรามาปลูก นะครับเพิ่นให้ฝักมา ว่านไป ประมาณยี่สิบฝัก น่าจะได้ประมาณสิบต้นในฝักหันมี เกือบร้อยเมล็ดพี่น้องบ่ใครเกิดเกิดยาก เกิดยากยาก แล้วก็ดูแลรักษายากเพราะว่า มีความชื้นอยู่ตลอดเราจังไง บ่มีความชื้นกันเจอสภาวะแห้งแล้งเราจะใบเหี่ยวเลย ลักษณะลักษณะดอกพี่น้อง สิขึ้นรูปให้พี่น้องเบิ่งเพราะว่าถ้าจะอธิบายนี่ก็ ลักษณะดอกของเรานี่เป็นแบบแบบตัวของไก่ฟ้าพญาลอเป็นตัวแบบไก่เอ่อเป็นดอกแบบคือตัวไก่ฟ้า นะครับพี่น้องบางท่านอาจจะบ่ฮู้จักว่าตัวไก่ฟ้าเป็นแบบใดเดี๋ยวสิขึ้นรูปให้เบิ่งนะพี่น้องเด้อ ลักษณะผลของเรานี่ก็ เป็นแบบคือบวบเหลี่ยมพี่น้องนึกออกที่ตัวบวบบวบเหลี่ยมบวบเป็นเหลี่ยมเป็นเหลี่ยมเป็นเหลี่ยม คล้ายๆกับมะเฟียงแต่ว่าเป็นเป็นแบบบวบ เวลาแตกออกมาก็สิ แบนออกมาคืนครับ กระเช้าสีดานะ นะครับเดี๋ยวสิขึ้นหูไปเบิ่งอีกพี่น้องเพราะว่า ผู้เขามาเบิ่งบางทีบางบางคนบางท่านอาจจะอาจจะบ่เคยเห็นสิ่งที่กะโป๋ Channel อธิบายมา แล้วก็ เราจัดไว้เป็น จัดว่าเป็น ว่านมหาเสน่ห์ที่ ที่หายาก หายากยิ่งพี่น้อง แล้วก็บ่ใครมีการ เพาะขยายพันธุ์เพื่อการขาย นะครับส่วนมาก เกจิอาจารย์ดังๆเขาเจ้าสิ นำไปเป็น ส่วนผสมของมวลสารต่างๆในการเห็นวัตถุมงคล เพราะว่าเรา จัดว่าเป็นหนึ่งในเก้าของ ว่าน มหาเสน่ห์ นะครับผม ครับขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งเด้อขอบคุณที่กดไลค์ ขอบคุณที่กดติดตามนะครับพี่น้อง พี่น้องอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อ สิบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไป ครับผมคลิปนี้ลาพี่ลาน้องส่ำนี้นะครับเจอกันคลิปหน้า กะโป๋ Channel ขอกล่าวคำว่าสำบายดีครับพี่น้อง